ผัดจนกว่าเครื่องแกงอันเนี้ยจะแตะน้ำมันนะครับ อ่า อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเมนูนกกระทาผัดเครื่องแกงเผ็ดนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวทอดนกกระทาก่อนนะครับ อ่ายังไม่สุกเอากรอบๆเลยนะครับ หลังจากนกกระทาของเราสุกแล้วนะครับตักขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกัน หลังจากที่เราทอดนกกระทาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำเครื่องแกง เผ็ดกันนะครับ ใส่นกกระทาลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำมันเล็กน้อย หอมใหญ่ ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดง เครื่องแกงเผ็ดของเรานะครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำเล็กน้อย ซอสภูเขาทองประมาณสี่ชุดนะครับหนึ่งสองสามสี่ นั้นก็ปิดไฟให้แรงเลยนะครับ ผัดจนกว่าเครื่องแกงอันเนี้ยจะแตะน้ำมันนะครับ อ่าเมื่อแตะน้ำมันได้ที่ต้องการแล้วก็ ตักขึ้น ใส่จานที่เตรียมไว้ อ่านี่ครับ burung puyuh masak pedas หรือหรือนกกระทาผัดเครื่องแกงเผ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ